Stupid heart, too late already on my. Let's go! My stupid heart.
หาเลข7พารวยสรุปเลขเด็ดประจำงวด 16 มีนา 2566 มาแล้วนะครับ สำนักแรกนะครับมหาทักษาข้างบนให้ 6 นะครับ ข้างล่างให้ 02 บางกอกทูเดย์ข้างบนให้ 52 นะครับ ข้างล่างเน้น 5 มาครับ Daily News ครับ ข้างบนให้ 52 ข้างล่างเน้น 07 อ่ะ เหมือนกันนะบางกอกทูเดย์กับ Daily News ไทยรัฐนะครับ ไทยรัฐให้ข้างบน 24 ครับ ข้างล่างเน้น 1 ครับ และก็แม่จำเนียนนะครับ 10 เลขขายดีของเขามี 65 68 70 83 53 18 57 1550 แล้วก็ 16 นะครับ และก็พลาดไม่ได้เลยนะครับ กับการจุดธูปหาเลขของผมนะครับ กับท้าวเวสสุวรรณที่วัดอินทรวิหารนะครับ กับหาเลข7พารวยและ 339 ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ กับงวดนี้ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆ อย่าลืม 339 นะครับ
พี่นวลให้โชคน้องมาอีกแล้วนะครับนะ รอบวันที่1มีนาคมก็เข้ากันไปเต็มๆ652นะครับ65255นะครับพี่เข้ากันไปเต็มๆนะครับเข้ากันไปเต็มๆเลยทั้ง2ที่นั่งและ3ที่นั่งตรงๆเลยนะครับพี่ตรงๆเลยนะครับนะ สำหรับใครที่พลาดไปก็ไม่ต้องเสียใจน้องมีรอบวันที่16มีนามาให้พี่ๆแล้ว ขอให้พี่ๆคอมเมนต์คำว่ารอมานะครับคอมเมนต์คำว่ารอมาและกดติดตามน้องไว้แล้วน้องจะนำมาแบ่งปันให้แน่นอนสวัสดีครับผม
ย่านอาคินีพ่อปู่สีชมพูลูกมาจุดธูป
16 นี้นะครับ เอาไปเลยนะครับเนาะ นี่ให้ก่อนออก ไม่ได้ให้หลังออกนะครับ รอบมังกี้นี่วันที่ 1
โอเคนะคะ
หญ้าเทียมที่น้องมดซื้อมาเป็นแบรนด์ หญ้าเทียมที่น้องมดซื้อมาเป็นแบรนด์ หญ้าเทียมที่น้องมด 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 หญ้า
6 คือ 9 6 คือ 9 6 ครับ
6 คือ 9 6 คือ 9
6 ครับ
6 คือ 9 6 คือ 9
6 ครับ
ถ้ายังไม่รวยเดือนนี้ก็ยังมีเดือนหน้า
มกรากุมภา
16 มีนาทับ820
ถ้าน้องชอบคนรวยรอพี่ถูกหวยก่อนจะพาบังอ่อนไปสอนถ่ายเรือบินถ้าพี่รวยเหมือนทักษิณจะพาน้องบินไปดูถ้าน้อง
เป็นยังไงกันบ้างคะงวดที่แล้วถูกกันไหมคะต้องบอกว่าคนที่
จะไม่ได้เจอเธอสักที
นักร้องลูกทุ่งแนว
เรื่องราวของความ
ชัดเจนนะ อธิษฐานไปพร้อมกันกดหัวใจกดไลค์กด
เลขท้ายเบอร์มือถือของใครนะคะที่มีเลขดังต่อไปนี้เตรียมรับโชค
เรามาเริ่มกันที่
ค่ะพี่ไทยเล่าให้ฟังว่า
ได้ความรู้ใหม่อีกแล้วนะคะเมื่อเช้า
ตามคุณยายไปเขาบอก
คนที่เกิดวันเสาร์วันจันทร์วันพุธวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์คนที่เกิด5วันนี้กด
อุ้ยใส่ชุดขาวมาอะไร
โอ้ยทำอะไรอ่ะ
เขามาทำพี่
บ้านว่าง
กับเกาะคำชะโนดเป็นอย่างดี
ก็เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องเอาไว้เงียบๆนะครับก็คาดการเวลาไม่ได้นะครับงวดที่แล้วผมรอถึง 3 ทุ่มครึ่งนะครับ 3 ทุ่มครึ่งกว่าที่พญาบึ้งจะนำตัว
เอาละสิละเอาละสิละเอาละสิละเอาละ
สวัสดีครับ ได้เลขสำหรับที่จะเล่น
ตามคุณยายไปเขาบอกว่า ตามคุณยายไปเขาบอกว่าถือแป้งไปหนึ่งกระปุกถือดอกไม้ถือธูปเทียนไปไปไหว้แม่ตะเคียนกันดีกว่าค่ะแต่ปรากฏว่าไอตอนจุดธูปไหว้
หญ้าเทียมที่น้องมด หญ้า
นี่ก็ไม่ธรรมดานะคะแล้วที่ไม่
คนที่เกิดวันเสาร์วันจันทร์วันพุธวันพฤหัส แล้วก็วันศุกร์คนที่เกิด5วันนี้กดแชร์คลิปของผมคลิปนี้เท่านั้นนะฮะหลังจากนี้ดวงการเงินของคนจะดีขึ้นและดวงโชคลาภของคุณจะดี ขึ้นเช่นกัน ฉะนั้นนะครับคุณกดแชร์คลิปนี้ของผมเสร็จแล้วคุณภาวนาในคอมเมนต์ว่าคุณอยากได้อะไร อยากให้มันเกิดอะไรขึ้นทำไปเลยครับ ไม่เสียหายอะไร เสร็จแล้วคุณภาวนาในคอมเมนต์ว่าคุณอยากได้อะไรอยากให้มันเกิดดูในคอมเมนต์เอาเขามายืนยันว่าเขาทำได้เสร็จแล้วและมีคนที่เขาทำนะครับในคลิปที่แล้วแล้วเขาก็ได้จริงอยากให้มันเกิดดูในคอมเมนต์เอา
และมีคนที่เขาทำนะครับในคลิปที่แล้วแล้วเขาก็ได้จริงๆไม่เชื่อคุณไปหา ไม่เสียหายอะไร อาจจะเป็นเพราะความพยายามนะครับในคลิปที่แล้วแล้วเขาก็ได้กับบุญวาสนาที่เราส่งเสริมไม่เสียหายอะไร
เขามายืนลองทำดูครับสักครั้งและมีคนที่สำหรับใครที่ทำแล้วอยาก
ครั้งและมีคนที่เขาทำนะครับในคลิปที่แล้วแล้วเขาก็ได้กับบุญวาสนา
อยากให้มันเกิด เช็คโชคลาภการงานการเงินสุขภาพอะไรต่างๆนานาของคุณมาที่ Facebook ค้นหามนตราอายิโนโมโตะหรือจิ้มลิงก์ หน้า TikTok นะครับเสร็จแล้วก็ทักมาคุยกันวันนี้ลาไปก่อนนะครับมนตราอายิโนโมโตะสวัสดีครับ โชคดีทุกคนครับผมสาธุ คนที่เกิดวันเสาร์วันจันทร์วันพุธวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์คนที่เกิด5วันนี้กดแชร์คลิปของผมคลิปนี้เท่านั้นนะฮะหลังจากนี้ดวงการเงินของคนจะดีขึ้นและดวงโชคลาภของคุณจะดีขึ้นเช่นกันฉะนั้นนะครับคุณกดแชร์คลิปนี้ของผมเสร็จแล้ว
อุ้ยใส่
กับเกาะ
ก็เดี๋ยวผม
ตามคุณยายไปเขาบอกว่า
ก็จะได้เลขเด่นมาครบทุกตำแหน่งแล้วนะคะหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเช่นเคยค่ะตัดทอน ให้เหลือน้อยชุดต้องทำโดยการคำนวณตำแหน่งสุดท้ายนะคะซึ่งตำแหน่งสุดท้ายนะคะของหลักร้อยนั่นก็คือหลักแสนและหลักพันรางวัลที่1นะคะบวกกับหลักหน่วยเลขท้าย3ตัวครั้งที่1นะคะ วงไว้ตามนี้นะคะเหมือน
ต่อค่ะ
คุณผู้ชม
บ้านว่าง กับเกาะคำชะ
คนที่
อุ้ย
บ้านว่างถุงยางฟรีพัดลมมี
และฉันจะเสกคาถาให้เธอรักฉันหมดใจ จะทำให้หลงไหลจนไม่รักไม่ได้อีกและฉันจะทำคุณสายจนทำให้เธอคลั่งไคล้ เพื่อให้เรา ได้รักกัน พรหมลิขิตใช่ ใช่ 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 ไหมที่ทำให้เราได้เจอกันและจะมีแค่ฉันและเธอตลอดไปเธอ คือคู่ชีวิตที่ทำให้ฉันหยุดพักใจเอาไว้ และฉันจะเสกคาถาให้เธอรักฉันหมดใจ จะทำให้หลงไหลจนไม่รักไม่ได้อีกและฉันจะทำคุณสายจนทำให้เธอคลั่งไคล้ เพื่อให้เรา ได้รักกัน พรหมลิขิตใช่ไหมที่ทำให้เราได้เจอกันและจะมีแค่ฉันและเธอตลอดไปเธอคือคู่ชีวิตที่ทำให้ฉันหยุดพักใจเอาไว้ และฉันจะเสกคาถาให้เธอรักฉันหมดใจ จะทำให้หลงไหลจนไม่รักไม่ได้อีกและฉันจะทำคุณสายจนทำให้เธอคลั่งไคล้ เพื่อให้เรา ได้รักกัน พรหมลิขิตใช่ไหมที่ทำให้เราได้เจอกันและจะมีแค่ฉันและเธอตลอดไปเธอคือคู่ชีวิตที่ทำให้ฉันหยุดพักใจเอาไว้ และฉันจะเสกคาถาให้เธอรักฉันหมดใจ จะทำให้หลงไหลจนไม่รักไม่ได้อีกและฉันจะทำคุณสายจนทำให้เธอคลั่งไคล้ เพื่อให้เรา ได้รักกัน พรหมลิขิตใช่ไหมที่ทำให้เราได้เจอกันและจะมีแค่ฉันและเธอตลอดไปเธอคือคู่ชีวิตที่ทำให้ฉันหยุดพักใจเอาไว้ และฉันจะเสกคาถาให้เธอรักฉันหมด
มาเล่นเกิบ เย็ดแม่จะไม่ฟังแต่โดนกูเช็ดแน่ให้มึงพิมพ์มากไปเดี๋ยวนิ้วก็เคล็ดแย่แต่บนคอกูเนี่ยเป็นเพชรแน่
1 มีนาที่ผ่านมานะครับพี่ๆหลายท่านอาจจะพลาดกันไปสำหรับ2 5
So no one take it personal. We not talk about done. Think we come for done. All me have to do is send for the new gun. Anything tested, we just fly off dozen head. Down the mercy. Duck a dill dill dill, tell a boy get killed. Duck a dill dill dill, you better sign on the will. Duck a dill dill dill, a boy get killed.
ออนไม่เคยบอกว่าช้อนแม่นนะครับ
16 กุ
อบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังหัน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถ
ใช่ ไหมที่ทำให้เราได้เจอกันและจะมีแค่ฉันและเธอตลอดไปเธอคือคู่ชีวิตที่ทำให้ฉันหยุดพักใจเอาไว้ และฉันจะเสกคาถาให้เธอรักฉันหมดใจ จะทำให้หลงไหลจนไม่รักไม่ได้อีกและฉันจะทำคุณสายฉันทำให้เธอคลั่งไคล้ เพื่อให้เรา ได้รักกัน พรหมลิขิตใช่ไหมที่ทำให้เราได้เจอกันและจะมีแค่ฉันและเธอตลอดไปเธอคือคู่ชีวิตที่ทำให้ฉันหยุดพักใจเอาไว้ และฉันจะเสกคาถาให้เธอรักฉันหมดใจ จะทำให้หลงไหลจนไม่รักไม่ได้ ไม่ได้
มา ส่ง ให้ได้พบพ่ อย่านอาคินีพ่อปู่สีชมพูลูกมาจุด
ขอพรบารมีเสียงศักดิ์สิทธิ์ข้าพเจ้าทำผิดอันใดไป อย่าใส่
คนที่
สวัสดีพี่ทุกคนนะครับพี่วัน
รอบที่ 4 นะครับผม ที่ท่านนี้ไม่ได้ตามเสียดายเสียดายมาก
สวัสดีครับพี่ๆครับ
สอนแปะโรงสีหรือเคย
พี่ๆท่านใดที่ไม่เคย
นี้ผ่านมาเจอ
สอนแปะโรง
รทว
ปลาก็เลยลงพื้นที่ไป
สวัสดี